หลังจากที่เราล้างหน้าด้วยโฟมชาเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าขั้นตอนการทำความสะอาดของเราก็คือเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเวลาที่เรามาใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ เราสามารถใช้ทิชชู่นะคะซับผิวหน้านะคะ ไม่ใช้ผ้าขนหนูที่มีความหยาบของเส้นใยหรืออะไรพวกนี้นะคะ มาสัมผัสที่หน้า เราสามารถใช้ทิชชู่อะค่ะซับหน้าแล้วก็ให้หน้าหมาดๆให้หน้ามีความชุ่มชื่นของเอ่อน้ำที่เราเพิ่งจะล้างหน้าเมื่อสักครู่นี้ ไม่ต้องจำเป็นต้องเช็ดแห้งทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือใช้ทิชชู่นะคะซับได้เลยแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการลงด้วยตัว เพอร์เฟคครีม หรือ สเต็มเซลล์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะ ในการบำรุงนะคะ เมื่อก่อนน้องมีความเข้าใจผิดมาตลอดว่าเราต้องลงเซรั่มก่อนที่จะลงบำรุงใช่ไหมคะ แต่ว่าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ไปฟังผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญความชำนาญในการเกี่ยวกับเรื่องของวิเคราะห์สกินแคร์หรือเรื่องของผิวหน้า ก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วนะคะ เราจะต้องใช้ตัวบำรุงก่อนที่จะใช้ตัว เซรั่มนะคะ ก็เลยจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยคือตัว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวครีมบำรุงนี่ค่ะ ถ้าเป็นของน้องนะ นั่นจะบีบมาสองปั๊มแบบนี้ในการใช้งานนะคะ แล้วก็แต้มเหมือนเดิมค่ะ ห้าจุดนะคะ อ่า แต้มห้าจุดแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยอีกนิดนึงค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเกลี่ยเนื้อครีมค่ะ อืม อย่างนี้ เกลี่ยขึ้นแบบนี้เหมือนเดิม ตามแนวนะ ตามแนว สิ่งสำคัญคืออย่าผิด อย่าหลุดคอนเซ็ปต์ของพวกเรานะ อย่าทาแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อย่าทาแบบไปเรื่อยๆ แตะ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  ให้เราค่อยๆลูดตามแนว อย่างนี้ นะคะ พวกนี้คือการช่วย drain น้ำเหลืองตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเรา ดูแลตัวเองดีๆอ่ะ น้ำเหลืองเราจะเกิดการถ่ายหมุนเวียน ลมจะออกอย่างเงี้ย ผิวเราก็จะใสขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะอ่ะพอเราลงตัวสเต็มเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พี่น้องคะ เราสามารถที่จะนวดหรือบำรุงในการทาอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะคะ แนะนำว่าให้เรารูดขึ้นค่ะ ดันเนื้อครีมเข้าในแนวรูขุมขน ธรรมชาติของรูขุมขนของคนเราจะเป็นแนวทะแยงลงแบบเนี้ย ถ้าเราดันอย่างนี้เข้าอะค่ะ จะเป็นการผลักเนื้อครีมนะคะ ลงเข้าไปในผิวได้ลึกกว่าปกติเลยนะคะอ่าดันเข้าไปแบบนี้เลยค่ะเนี่ยดันไปตามแนวแบบนี้ นะคะ ตามนี้เลย เห็นไหมคะ เรียบร้อย แล้วก็พอเนื้อครีมเริ่มซึมเข้าผิวนะคะ อันนี้เป็นการดูแลตัวเองแบบปกตินะ หมายถึงว่าเป็นการแบบ routine skincare routine แบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอเราเกลี่ยซึมหมดละ นะคะ พอเราซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยตัวน้ำมันบาหยาหรือเซรั่มได้เลยนะคะ